สวัสดีครับ สวัสดีวันนี้วันที่หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราดักกุ้งไว้เมื่อคืนนี้เราจะได้หรือเปล่านะครับ โอ้ มีตายด้วยนะครับ เอานึกว่าตาย ไม่ตายนะครับ ได้กุ้งตัวหนึ่งแล้วนะครับ หนึ่งอันแล้วนะครับ สอง ผมดักไว้ทั้งหมดสามอันนะครับ น่า นี่ก็ติดนะครับ วันนี้ติดอย่างละตัวนะครับ ติดอะไรตัวนะครับ นี่ครับ เรามาดูกัน ติดไหม นี่ก็ติดนะครับ แต่ส่วนมากจะติดลูกปลาแล้วก็ติดปูนะครับ โอเคครับไป เดี๋ยวเราไปดูกัน ในร่ม และนี่นะครับ เนี่ยครับ เป็น กุ้งที่เราดักไว้เมื่อคืนนี้นะครับ ดูนะครับ โห เข้าทั้งปลาทั้งปูนะครับ ดีเหมือนกันนะครับ เราได้กำจัดศัตรูออกไปได้นะครับ มีปลา มีปู มีหอยนะครับ ตัวค่อนข้างโตนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราแกะออกมาดูกัน ว่า กุ้งเราที่ได้จะได้ไซส์ไหนนะครับ และนี่นะครับ เป็นกุ้งที่เราดักไว้เมื่อคืนนะครับ ที่เราได้ทั้งหมดนะครับ เราจะได้ทั้งกุ้ง ได้ทั้งปู และได้ทั้งปลานะครับ ปลาตัวเล็กๆนี่ก็คือปลาหางนกยุงนะครับ ผมเอาปลาหางนกยุงที่อยู่ในบ่อปูนของผมนะครับ ที่มัน แผ่กันออกเยอะแยะเลยนะครับ ผมก็เอามาใส่ไว้ในบ่อดินด้วยนะครับ กุ้งบ่อนี้นะครับ ผมจำได้ว่าผมปล่อยไปประมาณวันที่ สิบเจ็ด เมษายนนะครับ ถ้าครบวันที่ สิบเจ็ด มิถุนาก็จะครบสองเดือนนะครับ แต่นี่ระยะเวลาแค่ เดือนกว่าๆนะครับ เนี่ยครับบ่อ บ่อนี้นะครับ ที่ผมทำ อี พี ไว้ ที่ อี พี หกสิบเอ็ด นะครับ ก็ให้เพื่อนๆไปย้อนดูได้นะครับ เป็นกุ้งไซส์นั้นเลยครับ ที่ผมปล่อยลงไป นะครับ ในบ่อนี้นะครับ แล้วณตอนนี้เดือนกว่าๆนะครับ เนี่ยครับ ผมได้กุ้งไซส์นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มวัดกันเลยครับ เริ่มจากตัวนี้ก่อนนะครับ นี่ครับ ตัวนี้เลยนะครับ โอเค กัดกัน นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ กุ้งตัวนี้เป็นกุ้งตัวเมียนะครับเห็นไหมครับโคนที่สาม นับจากข้างล่างขึ้นไปนะครับเขาจะมีรูขับไข่นะครับเนี่ยครับ เห็นไหมครับเนี่ยนี่คือกุ้งตัวเมียนะครับลักษณะเด่น ที่เห็นได้ชัดนะครับ เดี๋ยวเรามาวัดดูกันครับว่าเราได้กุ้งไซส์ไหนนะครับ โอ้โห เกือบห้านิ้วนะครับ ประมาณ สี่จุดหก นิ้วนะครับเนี่ยครับหัวชนหาง เนี่ยครับ โอ้ถือตัวโตมากเลยครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราไว้ก่อนอ่ะตัวอื่นมั่งนี่นะครับ ตัวนี้มั่งอ่านี่นะนี่นะครับ เมื่อกี้เราได้เกือบห้านิ้วนะครับเดี๋ยวมาดูตัวนี้กัน โอ้ตัวนี้ตัวนี้ได้สี่สี่ ประมาณสี่นิ้วกว่านะครับตัวเล็กกว่าเมื่อกี้หน่อยนึงนะครับประมาณสี่นิ้วกว่าประมาณ สี่จุดสอง สี่จุดสาม นะครับตัวนี้ อ้าวแล้วทีนี้เดี๋ยวเรามาดูอีกตัวหนึ่งครับผม นี่ตัวนี้ที่เราไม่ได้วัดคือนี่ครับ เดี๋ยวผมจับดีๆก่อน เขาจะได้ไม่ดีดนะครับ นี่ครับกุ้งตัวผู้เห็นไหมครับ โคนขาคู่แรกนับจากข้างล่างนะครับเห็นไหมตรงโคนมานะครับ เนี่ยครับ เขาจะมีเป็นเหมือนเดือยนะครับ เนี่ยครับ แต่ถ้านับจาก ข้างล่างขึ้นไปคู่ที่สามมันจะไม่มีรูขับไข่เห็นไหมครับนี่คือกุ้งตัวผู้นะครับที่ดูง่ายๆหรือไม่งั้นก็ดูตรงก้ามมันก็ได้ครับตรงก้ามเขาจะมีสีแดงนะครับถ้าเป็นตัวผู้ อ่ะเดี๋ยวเรามาวัดกันครับ โอ้ตัวนี้ก็ได้ไซส์เท่าๆกันประมาณ สี่จุดห้า ครับผม นี่ครับ ไซส์กุ้งที่ผมได้นะครับเดือนเดือนกว่าๆเองครับ ที่ผมปล่อยไปใน อี พี ที่หกสิบเอ็ด ก็ไปย้อนดูได้นะครับถามว่าตัวเล็กๆผมได้ไหมนี่ครับตัวเล็กเลยผมก็ได้นะครับไม่ใช่ว่าได้แต่ตัวใหญ่ๆติดตัวเล็กขึ้นมาเหมือนกันนะครับนี่ครับแต่ผมจะมาวัดให้ดูนะครับตัวเล็ก ว่าจะได้ไซส์ไหน ตัวเล็กนี่ได้สองนิ้วครับสองนิ้วกว่านะครับนี่ครับ ตัวเล็กก็จะได้สองนิ้วกว่า นะครับ ประมาณ สองจุดสาม นิ้วนะครับ และกุ้งในบ่อดินบ่อนี้นะครับเนี่ยครับเป็นบ่อดินบ่อที่สี่ของผมนะครับบ่อดินยาวๆเนี่ยครับ การให้อาหารของผมนะครับผมก็จะให้อาหารเม็ดนะครับ แล้วก็จะมีสาหร่ายให้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีพวกผักบุ้งจอกแหนนะครับแล้วก็จะมีแร่ธาตุให้นะครับแล้วผมก็จะ อ่าสิบห้าวันนะครับผมก็จะเอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับที่ผมทำเองนะครับมาสาดให้ทั่วบ่อนะครับกุ้งใน อี พี ที่หกสิบเอ็ด ถ้าเพื่อนๆได้เข้าไปดูนะครับก็จะเห็นว่าตัวเล็กๆเองนะครับจนตอนนี้กุ้งผมได้ประมาณสี่นิ้วกว่าบางตัวเกือบห้านิ้วนะครับถึงแม้ว่ามันจะติดน้อย ก็ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยๆก็มีกุ้งนะครับในบ่อนี้ผมคิดว่ามีกุ้งนะครับ นี่แหละครับสำหรับผู้ที่อยากเริ่มเลี้ยงนะครับ ผมแนะนำว่าถ้าใครที่มีพื้นที่ทำบ่อดินนะครับให้ทำเหมือนของผมเลยครับไม่จำเป็นต้องเป็นบ่อใหญ่นะครับ จะเป็นบ่อเล็กๆก็ได้ครับขุดขนาดสามคูณสาม สองคูณสาม สองคูณสี่เงี้ยแล้วแต่ขนาดพื้นที่นะครับแล้วเราก็ปล่อยน้ำลงไปแล้วเราก็เอากุ้งลงไปใส่ไว้นะครับแล้วเราก็ให้อาหาร จอกแหนสาหร่ายนะครับอาหารเม็ดเงี้ยครับ มันก็ทำให้กุ้งเราโตเร็วนะครับแต่อัตรารอดเดี๋ยวเราก็จะต้องมาลุ้นกันอีกทีนึงนะครับว่าอัตรารอดกุ้งในบ่อนี้ที่ผมปล่อยไปผมไม่ได้นับนะครับแต่ผมก็เดาๆอยู่ที่ประมาณห้าถึงหกร้อยตัวนะครับกุ้งของผม ว่ากุ้งของผมอ่ะจะ ได้ เหลือ กี่ตัว นะครับเราจะนับเป็นตัวดีกว่าเราไม่นับเป็นกิโลนะครับผมจะไม่คาดหวังแล้วเพราะผมเคยคาดหวังไว้บ่อนี้ยี่สิบกิโลเงี้ยไม่ได้เลยนะครับผมปล่อยไปพันตัวเพราะว่ามีปลาลงไปนะครับศัตรูก็สำคัญนะครับนอกจากปลาก็จะมีกบเขียดงูแล้วก็ปูเนี่ยแหละครับที่จะมาแย่งอาหารกุ้งกินนะครับถึงแม้ว่ามันจะกินกุ้งไม่ได้หรืออาจจะกินกุ้งได้นะครับเวลาเขาลอกคราบกุ้งถ้าเขาลอกคราบนะครับตัวเขาก็จะ อ่อนแอนะครับไม่สามารถ ไปไหนได้นะครับเขาก็จะอยู่นิ่งๆรอจนกว่าเปลือกเขาจะแข็งนะครับก็ใช้เวลาประมาณ สองสามวันนะครับกว่าเปลือกเขาจะแข็งกว่าเขาจะแข็งแรงนะครับถ้ากุ้งตัวอื่นหรือว่าปูมาเจอในสภาพที่เขายัง อ่อนแออยู่เขาก็จะโดนจับกินนะครับ และนี่ก็จะทำให้กุ้งของเราลดน้อยลงไปนะครับบางคนถามว่าผม เมคเอาหรือเปล่าผมไปเอากุ้งที่ผมเลี้ยงที่อื่นแล้วเอามาใส่ไว้หรือเปล่านะครับผมขอยืนยันเลยนะครับว่าไม่ใช่นะครับเป็นกุ้งที่ผมดักมาจากบ่อดินที่ผมปล่อยลงไปจริงๆนะครับไม่มีการเมคเพื่อจะทำให้ดูว่ากุ้งเราโตโต เป็นการเหมือนเป็นการขายฝันให้กับคนที่เลี้ยงกุ้งนะครับ ผมดักจริงเลี้ยงจริงตามที่คลิปที่ผมบอกเลยนะครับผมไม่เคยเมคนะครับว่าไปเอากุ้งที่อื่นแล้วมาใส่แล้วไปดักไว้แล้วก็ดึงขึ้นมาทำเป็นคลิปเป็นคอนเทนต์นะครับผมทำจากประสบการณ์จริงนะครับผมไม่ได้ทำคอนเทนต์อย่างเดียวนะครับคอนเทนต์ผมเป็นคอนเทนต์ความจริงนะครับ ไม่ได้เน้นหลอกลวงนะครับ อันไหนดีผมก็บอกดีอันไหนไม่ดีผมก็บอกไม่ดีนะครับ ถ้าใครที่ติดตามผมตั้งแต่เริ่มเริ่มต้นนะครับก็จะเห็น ด้วยว่าผมนั้นมีทั้งประสบความสำเร็จมีทั้งประสบความล้มเหลวนะครับในการเลี้ยงกุ้ง ครั้งที่แล้วผมปล่อยไปพันกว่าตัวก็ไม่เหลือเลยสักตัวเพราะว่าในบ่อมีปลาดุกเนี่ยครับปลาดุกในบ่อนี้นะครับผมก็เลี้ยงไว้แล้วพอดีฝนตกใช่ไหมครับแล้วทีนี้น้ำมันล้นขึ้นผมก็ ผมก็กั้น กั้นบ่ออยู่นะครับเนี่ยครับใช้ผ้ากันอยู่แต่ตอนนี้ผมเอาออกแล้ว ถึงกันมันก็ไม่อยู่นะครับปลาปลาดุกมันมันก็จะมุดมุดใต้ผ้าไปนะครับลอดไปตามน้ำเนี่ยครับมันก็เข้าไปอยู่ในบ่อนี้มันก็ซัดกุ้งของผมผมไปหมดเลย น้ำตาแทบไหลเลยครับพันตัวของผมโคตรเสียดายนะครับ โอเคครับสำหรับผู้ที่สนใจอยากจะเลี้ยงกุ้งก้ามแดงก็ทักทายพูดคุยสอบถามกันได้นะครับ ผมพร้อมที่จะให้ข้อมูลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเลี้ยงการขายหรือการตลาดนะครับ ใครที่กลัวเลี้ยงแล้วจะไม่มีที่ขาย ใครที่กลัวเลี้ยงแล้วจะไม่มี คนซื้อนะครับ ทักมาพูดคุยสอบถามผมได้นะครับ ผมก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะครับ ในการเลี้ยง แต่ผมก็พอมีข้อมูล พอรู้อะไรบ้างนะครับ ถ้าผมรู้ผมก็จะบอกนะครับ เรามาเป็นเพื่อนกันใน Facebook ก็ได้ครับ ทักมาใน Facebook ผมก็ได้นะครับ มาคุยกันได้นะครับ ไม่ซื้อไม่ขาย ไม่ซื้อไม่ว่านะครับ ตอนนี้ผมก็มีพอมีกุ้งนิดหน่อย พอแบ่งขายแต่ตอนนี้รู้สึกว่า <laughs> มันจะเริ่มร่อยหรอไปแล้วนะครับ เพราะว่าส่วนหนึ่งผมก็เอามาลงในบ่อดินของผมด้วยนะครับ ส่วนหนึ่งก็มีลูกค้าทักมาถามอยากได้กุ้งพ่อแม่พันธุ์อยากได้กุ้ง สองถึงสาม นิ้ว อยากได้กุ้งอ่านิ้วเงี้ยครับ ก็คือมีพี่เขาจองไว้อยู่นะครับ ผมก็เตรียมไว้ให้พี่เขาอยู่แต่สำหรับ คนอื่นที่ยังไม่ได้จองไม่ได้อะไรเงี้ยก็คือช่วงตอนนี้มันมันกุ้งโตไม่ทันจริงๆครับ ผมก็อยากขายเหมือนกันครับ แต่ผมก็ยังไม่มีกุ้งนะครับ เดี๋ยวถ้าผมมีกุ้งตอนไหนเดี๋ยวผมก็จะมาโพสต์ลงขายให้กับเพื่อนๆได้ดูได้ชมกันเนี่ยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ ส่วนหนึ่งผมก็เก็บไว้เป็นพ่อแม่พันธุ์ของผมด้วยนะครับ ส่วนหนึ่งผมก็แบ่งขายไปนิดๆหน่อยๆนะครับ บางคนเขาก็เอาไปทดลองเลี้ยง ผมก็มีแบ่งขายให้นิดนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ตอนนี้มันยังไม่มีนะครับ โอเคครับ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ เนี่ยครับ ผมตกใจไม่หายเลยสำหรับกุ้งบ่อดินของผม เดือนกว่า อี พี หกสิบเอ็ด ออกไปเข้าไปดูได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะลากันไปด้วยภาพกุ้งสวยๆภาพนี้เลยเนี่ยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ